สวัสดีจ้า วัตถุโกรโชปลูกจริง ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงกระบวนการปลูกข้าวกันแล้วจ้า ชาวล็อก เย้ยไม่ใช่ ชาวนาต่างหากล่ะ แล้วชาวนาเราพร้อมที่จะปลูกกันหรือยัง Are you ready? ขอเสียงจังหน่อยเด้อปาดเงียบกิ๊บเลย ถ้าอย่างนั้นจะช้าอยู่ใหญ่ เรามีพร้อมทุกอย่าง ตั้งแต่วัตถุดิบเสริมทั้งหลาย น้ำส้มควันไม้ จุลินทรีย์หน่อกล้วย ยูเรียน้ำชีวภาพ น้ำหมักมูลค้างคาว ดินก็พร้อม ระบบน้ำก็วางเรียบร้อยแล้ว งั้นเราตามด็อกเตอร์เกริกไปโลด
ขั้นตอนการปลูกข้าว ของเราทำหลายลักษณะด้วยกันนะ มันอยู่ที่บริบทของพื้นที่ด้วย บางปีฟ้าฝนดีเราไม่สามารถจะทำนาหยอดได้ เพราะน้ำมันมาเร็ว ในการทำนาของผมมันจะมีหลังจากที่เราเตรียมดินไว้หนึ่งแปลงแล้วเรียบร้อยจากนั้นถ้าเราหยอด หนึ่งนาหยอดด้วยมือ
แล้วการทำนาแบบหยอดของอาจารย์เนี่ย เราจะต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์ยังไงบ้างครับ เพราะเมล็ดพันธุ์ถือเป็นหัวใจสำคัญมากในการทำนา
เราเอาข้าวแช่น้ำ ใส่น้ำส้มควันไม้สักประมาณ1:50แช่ไว้เพราะว่าในน้ำส้มควันไม้มันมีสารจิบเบอรินสูงมากเป็นน้ำยาเร่งรากชั้นหนึ่ง จากนั้นกลิ่นของน้ำส้มควันไม้เนี่ยมันจะช่วยป้องกัน ไม่ให้แมลง ไม่ให้มด ไม่ให้ปลวกไม่ให้หนูเนี่ยมากินเมล็ดของเรา หลังจากแช่เสร็จแล้วบ่มไว้ 2% มันจะเริ่มมีหัวแตกออกมา
แล้วเมล็ดพันธุ์ที่เราแช่น้ำส้มควันไม้ไว้1คืนบ่มไว้2วันเนี่ย สามารถนำไปหยอดได้หรือเปล่า แล้วการหยอดของอาจารย์เนี่ยหยอดยังไงครับ เรื่องหยอดข้าวเนี่ยผมไม่ถนัดจริงๆ แต่ถ้าให้หยอดผู้หญิงเนี่ยโอ้ยไม่ต้องสอนละครับ มันเป็นเองเย้ยเรื่องจริงจะมาพูดทำไมเนี่ยอาจารย์ว่าเรื่องหยอดต่อเลยดีกว่าครับผม
หลังจากที่เราตีเชือกเรียบร้อยแล้วก็จะเอาเมล็ด ไปหยอด โดยการขึงเชือก ห่างกัน50เซน50เซนเป็นเชือกเส้นตรงไว้เลย แล้วก็หยอดจุดหนึ่ง5เมล็ด5เมล็ดนี่หมายถึง พันธุ์ข้าวหอมมะลิ เพราะข้าวหอมมะลิ1เมล็ดมันจะแตกได้40ต้นโดยเฉลี่ยก็คือ40รวง ถ้าเราใส่5เมล็ดมันก็จะได้200ต้น เพราะนั้นแต่ละเมล็ดเนี่ย จะต้องห่างกันในกลุ่มของมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเราใส่ไป5เมล็ดห่างกัน3นิ้วฟุตการหยอดคือจับข้าวมาทีละเมล็ดหยอดลงไป หยอดลงไปลึกลงไปแค่เพียงเซนเดียวเพื่อกันไม่ให้นกมันเห็นอันนี้หมายถึงการดินมันแห้งหลังจากที่เราตีเทือกแห้งแล้วเนี่ยเราหยอดไปได้เรื่อยๆ จุดละ5เมล็ด5เมล็ด ห่างกัน3นิ้ว ไปเรื่อยๆไร่หนึ่งเนี่ยเราก็ใช้เวลาประมาณวันหนึ่ง สำหรับคนคนเดียวนะ
การที่เรากำหนดจำนวนเมล็ดที่หยอดชัดเจนขนาดนี้ข้าวที่ออกรวงมาจะได้ผลผลิตตามเป้าที่เราวางไว้ไหมครับ
เวลาข้าวมันแตกกอขึ้นมามันจะออกมาเป็น5ต้น พอมันแตกกอจริงๆมันจะขยายไปเรื่อยจนถึง200ต้น ใน1กลุ่ม1กอเนี่ยนะ ไร่6,400กอ 6,400 กลุ่ม กลุ่มหนึ่ง มีต้นข้าวอยู่200ต้นคือ200รวง รวงหนึ่งมีประมาณ200เมล็ด เพราะฉะนั้นกลุ่มหนึ่งหรือกอหนึ่งเนี่ยมันก็จะมี 40,000 เมล็ด กิโลหนึ่ง30,000 เมล็ดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น1กลุ่มหรือ1กอเนี่ย มันจะได้กอละกิโลเศษ กิโลหนึ่งกับ2ขีด3ขีด เพราะ 6,400 กอก็อย่างน้อยคือ 6,400 กิโลต่อ1ไร่
คราวนี้ก็กระจ่างแจ้งกันแล้วครับสำหรับการทำนาแบบหยอดในฉบับของดร.เกริกสำหรับผมตอนนี้เคลียร์ชัดเจนโอ้สุดยอดอะในเรื่องการหยอดเมล็ดข้าวแล้วเรื่องการดูแลล่ะครับมันต้องพิถีพิถันขนาดไหนครับเนี่ยถึงจะประคับประคองให้1ไร่ได้ข้าวเกือบ7 ตัน
หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วในเดือนแรกสัปดาห์แรกอาจจะมองไม่เห็นว่าข้าวงอกขึ้นมาแล้วพอสัปดาห์ที่2จะเริ่มเห็นข้าวงอกขึ้นมา ในช่วงนี้สัปดาห์ที่2เราจะเริ่มฉีดพ่นจุลินทรีย์หน่อกล้วยน้ำส้มควันไม้ยูเรียน้ำชีวภาพ3อย่างเนี้ยอย่างละ30 ซีซีใส่น้ำ20 ลิตร แล้วก็ฉีดพ่น เน้นลงดินมันจะถูกใบบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรเหตุผลที่เราใช้น้ำส้มควันไม้เพราะว่ามันมีกลิ่นไล่แมลง2มันมีสารจิบเบอเรลลีนและก็สารในเนื้อไม้เนี่ยหลายชนิดเพื่อจะสร้างให้ต้นข้าวแข็งแรงมียูเรียน้ำเข้าไปเพื่อต้องการเร่งใบกับต้นให้แข็งแรงนะจุลินทรีย์หน่อกล้วยใส่ลงไปเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ในดินแล้วก็เร่งการเจริญเติบโตป้องกันเชื้อราเชื้อโรครากเน่าโคนเน่าอะไรต่างๆจุลินทรีย์หน่อกล้วยช่วยได้ดีเดือนแรกเราจะฉีดทุกสัปดาห์สัปดาห์ละครั้ง ขยัน 3 วันครั้งก็ไม่เป็นไร พอเดือนที่ 2 ใบมันแข็งแรงดีแล้ว เริ่มแตกกอแล้ว อาจจะใส่ยูเรียน้ำชีวภาพนิดหน่อย ประมาณสัก 10 ซีซีหรือไม่ใส่เลยก็ได้ ทุกสัปดาห์หรือทุก 3 วันแล้วก็จะฉีด 3 ตัวเนี้ยเข้าไปน้ำส้มควันไม้จุลินทรีย์หน่อกล้วย ซึ่งขาดไม่ได้ แล้วก็น้ำหมักมูลค้างคาว ซึ่งมีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมสูง พอเดือนที่ 3 ข้าวจะเริ่มออกรวง เริ่มตั้งท้องแล้วออกรวง ช่วงนี้แหละ เราก็จะเพิ่มตัวที่ 4 เข้าไป 1. น้ำส้มควันไม้ จุลินทรีย์หน่อกล้วย น้ำหมักมูลค้างคาวหรือมูลสัตว์ต่างๆ และอันที่ 4 ก็คือฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่มันจะเร่งการออกรวงและให้เมล็ดมันเต็ม ไม่ให้มีเมล็ดลีบ 4 อย่างนี้เราก็ฉีดในเดือนที่ 3 และ 4 ฉีดทุก 3 วันหรือทุกสัปดาห์ อันนี้คือการดูแลรักษาในการให้อาหาร ตามช่วงฤดูของมัน
ไม่เพียงแต่การดูแลเอาใจใส่ในเรื่องปุ๋ยเท่านั้น แต่ต้องเอาใจใส่ในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องวัชพืชครับ ในพื้นที่1ไร่ เราสามารถเดินถอนหญ้าเองได้โดยไม่ต้องจ้างดร.เกริกบอกว่าชาวนาจะต้องเอาใจใส่พิถีพิถันกันตั้งแต่เดือนแรกจนถึงเดือนสุดท้ายนะครับ นี่แหละครับเรียกว่าทำนาแบบใส่ใจ
ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของมันแล้วมันเติบโตยังไงมันใช้ยังไงมันต้องการ ช่องว่างเท่าไหร่ในการขยายแตกกอเนี่ย เราเข้าใจเขา ดูแลเอาใจใส่เขาเขาก็ให้ผลผลิตที่ดีกับเรา เหมือนกับเราจะ อยากได้อะไรจากใครแล้วก็ให้เขาก่อนให้เขาเยอะๆเดี๋ยวเขาตอบมาเองเยอะกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นเราอยากได้ข้าวดีๆแล้วก็ต้องดูแลเขาดีๆให้อาหารเขาเยอะๆเอาใจใส่เขามากๆพืชเขาก็ตอบแทนเรามาแบบนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของ การทำนา ซึ่ง บางทีฟังดูเหมือนอาจจะเข้าใจยากแต่เราต้องลองทำดูเองลองใช้เวลากับมันอย่าลืมว่า เกษตรกรที่อาชีพทำนานะเราเป็นอาชีพ ถ้าเราซื่อสัตย์ในอาชีพอยู่กับอาชีพ อาชีพนั้นก็จะเจริญ
สาธุ รู้วิธีการกันขนาดนี้แล้ว ก็อย่ามัวแต่รอช้าอยู่ ออกไปเตรียมตัว เตรียมแรง เตรียมรวยกันเลยจ้า ครั้งหน้ามาพบกับเคล็ดลับที่เต็มใจบอกต่อ วิธีเจ๋งๆ กลเม็ดเด็ดพรายในการทำเกษตรกรรม ให้ได้เนื้อให้ได้หนังกับวัตถุโกรโชว์ปลูกจริง